วิธีไหว้เจ้าที่หน้าบ้านในวันพระ ให้เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าของที่ และวิญญาณทุกดวงที่อยู่ณบ้านที่เราอาศัยอยู่ ไหว้แล้วอยู่เย็นเป็นสุข ร่ำรวยเจริญรุ่งเรือง สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านคะ ก่อนจะไปรับชม รับฟัง เรื่องราวดีๆในวันนี้ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องอิมินา Channel ด้วยนะคะ วิธีไหว้เจ้าที่หน้าบ้านในวันพระ ให้เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าของที่ และวิญญาณทุกดวงที่อยู่ณ บ้านที่เราอาศัยอยู่ การทำบุญนั้นเป็นสิ่งที่ดี ช่วยเสริมบารมีชีวิตของเราให้เจอแต่สิ่งดีๆ และเพิ่มผลบุญนั่นเอง แต่มักจะมีความเชื่อหลายความเชื่อที่มีมาตั้งแต่โบราณแล้ว และได้ยึดปฏิบัติกันมานาน และสืบทอดต่อๆกันมาจนถึงปัจจุบัน แต่บางทีนั้นสิ่งที่ทำนั้นก็เกิดผลให้เราจริงๆ การที่คนโบราณบอกมาเกิดผลดีกับครอบครัว และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเชื่อเช่นกัน นั่นก็คือการไหว้หน้าบ้านในวันพระ วันพระคือวันที่ขึ้น8ค่ำกับขึ้น15ค่ำ และวันแรม8ค่ำ และแรม14ค่ำของทุกเดือน และนี่ก็คือวันพระนั่นเอง ดังนั้น วันพระอย่าลืมที่จะทำบุญให้เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าของที่ และวิญญาณทุกดวงที่อยู่บ้าน ที่เราอาศัยอยู่นะคะ โดยมีวิธีไหว้มาฝากทุกท่านดังนี้ค่ะ ของที่ต้องเตรียมในการไหว้มีดังนี้ ธูป16ดอก ข้าว1กล่อง น้ำอาหาร พวงมาลัย พวงมาลัยไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ อาหารจะมีหลายอย่างก็ได้ แล้วแต่กำลังทรัพย์ที่เรามี เมื่อเราเตรียมของไหว้เสร็จแล้ว ให้วางของไหว้ที่โต๊ะ หรือที่ที่เราเตรียมไว้หน้าบ้าน ความหมายของหน้าบ้านหมายถึง หน้าม่าน หน้าประตูบ้าน ที่อยู่ในรั้วบ้าน อยู่ในเขตรั้วบ้าน ไม่ใช่อยู่ในเขตนอกรั้วบ้านของเรา อาจจะเป็นตรงที่ทางเข้าบ้าน หรือประตูบ้าน หรือประตูรั้วเข้าบ้านก็ได้ แต่ที่สำคัญให้อยู่ในเขตด้านในของรั้วบ้าน ห้ามอยู่นอกรั้วบ้าน เมื่อเตรียมของไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ตั้งจิตแน่วแน่มั่นคง แล้วจุดธูปพร้อมกับกล่าวคำอธิษฐานดังนี้ วันนี้เป็นวันดี เป็นวันพระ ข้าพเจ้าชื่อ ให้บอกชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด แล้วกล่าวต่อว่า และครอบครัวของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าได้นำอาหาร ของหวาน ของคาว น้ำดื่ม ดอกไม้ ธูปหอม มีอะไรมาไหว้ก็ให้กล่าวไปตามที่มีมาไหว้ แล้วกล่าวต่อว่า ขอให้อาหารที่ข้าพเจ้าตั้งอยู่ณที่นี้ ที่อยู่ตรงหน้าของข้าพเจ้านี้ จงถึงแก่เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าของที่ที่อยู่ที่นี่ และวิญญาณทุกดวงที่อยู่ที่นี่ ทั้งหมดที่อยู่ณบ้านเลขที่ ให้บอกบ้านเลขที่ที่อยู่ให้ครบ เมื่อบอกเสร็จแล้วก็ให้กล่าวต่อว่า ขอให้ท่านได้กินอิ่มหนำสำราญ และขอยกบุญส่วนหนึ่งของข้าพเจ้าที่ได้ทำสำเร็จแล้ว ให้กับทุกท่าน ขอให้บุญของข้าพเจ้านี้ จงเป็นเรือนทิพย์ อาหารทิพย์ ขอให้ทุกท่านอิ่มทิพย์ และถ้าหากพระต่อไป หรือวันพระไหนๆที่ข้าพเจ้าไม่พร้อมไม่สะดวกนำอาหารมาให้กับท่าน ขออย่าให้เกิดเรื่องไม่ดีกับข้าพเจ้า หรือครอบครัวของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าจะแผ่บุญให้ทุกท่านเรื่อยๆ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าของที่ วิญญาณทุกดวงที่อยู่ที่นี้ ข้าพเจ้าอาศัยอยู่ณบ้านเลขที่ ให้บอกบ้านเลขที่ที่เราอาศัยอยู่ บ้านหลังนี้ข้าพเจ้ามาจากต่างถิ่นต่างแดน มาซื้อบ้าน มาทำมาหากิน สร้างครอบครัวที่นี่ ถ้าหากท่านใดไม่ได้มาจากต่างถิ่นต่างแดน เป็นบ้านที่ท่านอาศัยอยู่ประจำ หรือว่าอยู่ตั้งแต่เด็ก อยู่แล้วก็ไม่ต้องกล่าวท่อนนี้ก็ได้นะคะ ให้ท่านกล่าวท่อนต่อไปได้เลยค่ะ โดยกล่าวว่า เมื่อท่านทั้งหลายได้กินอิ่มหนำสำราญแล้ว ข้าพเจ้าขอให้เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าของที่ และดวงวิญญาณทุกดวงที่อยู่ที่นี้ โปรดช่วยเหลือปกปักรักษาข้าพเจ้า และครอบครัวคนในบ้านให้อยู่เย็นเป็นสุข อยู่มีแต่ความสุขกาย สุขใจ อย่าเจ็บอย่าจน เดินทางไปไหน ทำอะไรก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัย จากราชภัยทั้งปวง รวมถึงสิ่งที่มองไม่เห็น ปราศจากสิ่งไม่ดี หรือมนต์ดำทั้งหลาย ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ คนดีๆ เข้ามาในชีวิต ขอให้ทำอะไรก็ให้เจริญรุ่งเรือง ร่ำรวย เจริญทั้งหน้าที่ การงาน การเงิน ความรัก ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ปราศจากศัตรู ปราศจากมาร ปราศจากเชื้อโรคร้าย ขอให้มีคนเมตตา รักใคร่ เอ็นดู ช่วยเหลือเกื้อกูล เงินทองไหลมาทุกด้าน ทุกกรณีด้วยเทอญ สาธุ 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 หลังจากนั้นก็ปักธูปไว้นะคะ รอจนธูปหมด เมื่อธูปหมดแล้วก็ให้เอาน้ำที่เราไหว้ไปกรวดลงในดินนะคะ ก่อนกรวดน้ำลงดินให้ท่านตบดิน3ครั้ง บอกกล่าวแม่พระธรณีก่อน แล้วค่อยกล่าวว่า ขอพระแม่ธรณีโปรดมาเป็นพยานในการทำบุญกุศลผลบุญของข้าพเจ้าในครั้งนี้ด้วยเทอญ หลังจากนั้น ก็กล่าวคำกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล โดยตั้งจิตอธิษฐาน หลับตานึกถึงบุญแล้วกล่าวว่า ขอบุญส่วนหนึ่งของข้าพเจ้าที่ได้ทำสำเร็จแล้ว จงถึงแก่เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าของที่ และวิญญาณทุกดวงที่อยู่บ้านเลขที่ที่ข้าพเจ้าอาศัยอยู่นี้ ขอบุญนี้ส่งผลให้ทุกท่าน จงมีเรือนทิพย์ อาหารทิพย์ อิ่มทิพย์ด้วยเถิด สาธุ ส่วนอาหารเราสามารถใส่ถุงแยกไว้ต่างหาก และมัดให้แน่น สามารถเอาไปทิ้งที่ขยะได้เลยนะคะ หรือว่าจะเอาไปให้สุนัข นก แมวกินก็ได้ ส่วนดอกไม้ให้นำไปไว้ใต้ต้นไม้ ไม่มีต้นไม้ก็ใส่ถุงพลาสติก ห่อไว้ต่างหาก แล้วก็ไปทิ้งขยะได้เลย ทำเท่านี้ก็ถือว่าเสร็จพิธีการไหว้หน้าบ้านในวันพระแล้วนะคะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ นี่ก็คือสาระน่ารู้ที่เราได้นำมามอบให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันในวันนี้ หวังว่าคงเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่าน ไม่มากก็น้อย สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ สุขภาพร่างกายแข็งแรง คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองสาธุ